พากย์เสียงค่ะ แล้วก็เป็นเต้นค่ะ
อุ้ย เริ่มมาไหนก่อนดี
เป็นพากย์เสียงก่อนก็ได้
ได้เลยข้างหน้าอยู่ข้างหน้าไหม
มาข้างหน้าเลยดีกว่า
นิดนึง
ได้มา
นี่ พากย์เสียงเป็นตัวอะไรนะคะ
เป็นวาเนโลปี้ค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยคืออะไรไม่รู้
เอ้า วันในล็อบบี้ไงที่มันอยู่ในเรื่อง Wreck-It Ralph อ่ะ
อ่าใช่
เป็นเจ้าหญิงขนม
โอ้ยได้พี่จะรู้เรื่องตอนนี้แหละมา
หวาน โอเค น้อง Blythe พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเค เริ่มได้เลยค่ะ
หวัดดี เดี๋ยวพี่จ๋าหนูอธิบายได้ คือ หนูก็เจ้าหญิงเหมือนกัน จริงเจ้าหญิงวาเนโลปี้วอตวิชแห่ง ชูการ์ลัดวอตวิชเชสพวกพี่น่าจะต้องรู้จักแหละ ถ้าไม่รู้จักนะ ก็เชยตายเลย <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
เฮ้ยน่ารักมาก
เฮ้ยเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนจริงๆเลย
จริงเอาจริงเหมือนดูการ์ตูนอยู่เลยเลิศมากน้อง Blythe แต่ว่าเราไม่พอแค่นี้เรามีอะไรอีกนะ
เต้นค่ะ
เรามีเต้นอีกอ่ะเพลงอะไรคะ
เป็น Twin Tail ค่ะ
อ่า
เต้นไปด้วยร้องไปด้วยเหรอ
ให้พี่ๆร้องให้ดีกว่า
ได้
ได้มา เดี๋ยวพี่จะช่วยร้อง
มาหนึ่งสองสาม
ชอบจริงๆเลยใช่เลย
สายเคีย Twin Tail มันเข้ากับเธอจริงๆชอบหัวใจทั้งอยู่
จน ที่เธอ
นี่เธอเธอมาผมเป็นทรงแรกอย่างนี้ทำไม พวกผู้ชายก็เลี้ยวมองตกหลุมรักหัวใจ คือเธอคนนี้เลยสายเคียว Twin Tail
มันเข้ากับเธอจริงๆ
ชอบและชอบได้อีกในโลกใบนี้เธอน่ารักที่สุดยกนิ้วให้เลยคนนี้ตึงตึงตึงโซะนี่
โอ้ยน่ารักมา
เลิศ
ก
โซะมันปังเก่งมาก
ค่ะ
ทำไมวันนี้มาเดี๋ยวเรามาสอบถามกันต่อว่าทำไมวันนี้น้อง Blythe ถึงเลือกความสามารถพิเศษสองอย่างนี้มาคะทั้งพากย์เสียงทั้งเต้นด้วย
เอาเป็นเต้นก่อนละกันค่ะเพราะว่าจริงๆ
ได้ค่ะ
ตอนแรกหนูลังเลอยู่ระหว่าง Make Noise กับ Twin Tail แต่ว่าหนูรู้สึกว่า สำหรับหนูเนี่ยน่าจะแบบ Twin Tail อาจจะเหมาะกับหนูกว่าแบบดูแบ๊วๆน่ารักอะไรแบบนี้
เฮ้ย
เต้น Make Noise เป็นด้วยเหรอคะ เต้นเป็นไหมคะ
เป็นท่อนหนึ่งค่ะ
อันหนึ่งหุ้ยถ้าพี่อยากจะเห็น
น้องบอกน้องเหนื่อยค่ะตอนนี้หอบแฮกๆอยู่เลยค่ะ
โอเค ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว
เก็บไว้
ได้
ได้เต้นแน่รอแป๊บ
เออ
อ่ะแล้วพากย์เสียงเหรอคะ
พากย์เสียงเพราะว่าหนูรู้สึกว่า วาเนโลปี้อะค่ะแบบน้องแบบน่ารักดูตะมุตะมิแล้วหนูก็คิดว่าแบบมันน่าจะเข้ากับหนูเหมือนกันเพราะว่าหนูก็เป็นคนแบ๊วๆ
เฮ้ยแต่ว่าเวลาหนูพูดมันก็เหมือนหนูพากย์เสียงเลยจริงๆนะแบบมันน่ารัก
แล้วหนูว่าน่ารักอย่างเงี้ยทำไมหนูพูดแล้วมันไม่ใช่เลยอะ อยากพูดแล้วมันเป็นแบบนี้แต่มันไม่ใช่
แต่ไม่เป็นไรหนูน่ารักมากเลิศมากทั้งสองความสามารถงั้นเดี๋ยวรอเก็บเมคน้อยไว้เดี๋ยวพี่ให้เต้นแน่นอนเตรียมใจไว้เลย
โอเคขอเสียงให้น้อง
อ่ะ
Blythe หน่อยได้ไหมคะ เฮ้ยอุ๊ย คนต่อไประบบสุ่มเชิญค่ะ
มา